สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ จะมาสอนนะครับแชร์ประสบการณ์นะครับ วิธีการเอาคลิปลงแบบ HD นะครับ เวลาเราเอาคลิปลงให้คนดูเปิดของเราเป็นภาพคุณภาพ 300 ขึ้น 300-400 ขึ้นนะครับ ไม่มาแบบมัวๆแล้วไปหาชัดนะครับ เราจะตั้งค่าในโทรศัพท์ แล้วก็ใน YouTube แล้วก็ในแอปนะครับที่ผมใช้ KineMaster คลีหรือ KineMaster นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ครับวิธีเอาคลิปลงของผม แต่ก่อนผมก็ทำไม่เป็นครับ แต่ก่อนก็เอาลงปกติ เวลาเราเปิดใน YouTube มันก็จะไม่ชัด แล้วก็ไปหาชัดอย่างเงี้ย ตอนนี้นะครับของผมมันจะอยู่ที่คุณภาพอยู่ที่ 300 ถึง 400 ถึง 7 นะครับ ผมตั้งค่าใหม่หมดเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตั้งค่าตัวไหนก่อน ก่อนอื่นเริ่มจากโทรศัพท์ก่อนครับ เรามาตั้งค่าวิดีโอของเราว่ามันสูงสุดมันได้เท่าไหร่นะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เราเข้ามาหน้าจอแล้วครับของผมจะเป็น Oppo A9 2020 นะครับ เราเข้าฟันเฟืองเราเลยนะครับ เข้าฟันเฟืองมาเราก็ตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาตั้งในโทรศัพท์ก่อนนะครับ ค่อยๆไล่ไปทีละตัวนะครับ อัปโหลดบันทึกหน้าจอตัวนี้มันปิดนะครับ นี่ตัวนี้นะครับนะเพราะว่าตอนนี้ผมบันทึกหน้าจออยู่ครับ มันเปิดไม่ได้นะครับ ตอนนี้มันอยู่ปานกลางนะครับ เราจะปรับขึ้นไปสูงครับ เดี๋ยวผมจะปิดก่อนนะครับ มันถึงจะ นี่ครับ มันจะเข้ามานี้ ถ้าตัวนี้เมื่อกี้ผมกดเลือกบันทึกหน้าจอนะครับ ผมจะกดขึ้นมาสูงสุดนะครับ 1080p นะครับ ถึง16 M เลยนะครับ ผมไม่ใช้ปานกลางเลยนะครับ ผมจะใช้สูงสุดเลยในการบันทึกหน้าจอนี่ครับ คุณจะได้ภาพอย่างชัดเจนละเอียดมากเลยนะครับตัวนี้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เรียบร้อยนะครับแล้วเข้า YouTube เราเลยนะครับ YouTube ก็มีส่วนนะครับ วิธีการตั้งค่าของเรา เราก็เข้ารูปตัวเองช่องของฉัน ช่องของคุณนะครับ มันจะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้ครับ เราก็กด3ขีดนี้นะครับ กด3ขีด เข้าไปตั้งค่า การดาวน์โหลดนะครับเราก็เข้าไปการดาวน์โหลดนี่ครับ คุณภาพการดาวน์โหลดนะครับมันจะอยู่นะ ต่ำนะครับ เราก็มาเพิ่มเป็นนะ 720p เลยนะครับ ให้มันสูงสุดเลย เราเข้ามาสูงสุดแล้ว โอเค มันมีแอปบางตัวนะครับที่ผม ที่ผมตัดออกมาแล้วนะครับนะมาดูตัวนี้ KineMaster นะครับ กดปุ่มนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแนวนอนนะครับ 116.9 นะครับตัวนี้จะเป็นแนวตั้ง 9.16 ตัวที่เราจะใช้คือ 1.1 นะครับตัวนี้ มันจะใช้ในการ มันจะเหมือนตัวนี้ มันจะเหมือนตัวนี้กับ แล้วก็ตัวนี้ผสมกันครับ มันจะออกมาตัวนี้ ตัว 1.1 นี่มันก็คือ มันจะได้ตั้งๆแล้วนอนแนวนอนนะครับอย่างชัดเจนมากเลย ครับเข้ามาปุ๊บหน้าตาก็จะประมาณนี้แล้วก็ เลือกคลิปหาคลิปที่ผมลงเมื่อกี้เนี่ย นี่ครับ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ มันจะได้มาภาพมันจะชัดเจนนะครับ เดี๋ยวออกไปดู นี่นะครับ เรามากดดูตัวนี้ นะครับ ตัวนี้มันแค่ภาพในโทรศัพท์นะครับแต่ภาพใน YouTube มันจะขยายขึ้นมาอีกชัดขึ้นมาอีกนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าชัดแล้วนะครับโอเคมันจะได้ภาพแบบนี้นะครับ คุณภาพที่เราได้นะครับ มันจะชัดแบบนี้เลยไม่ บางคนใช้แนวนอนนะครับแต่ ตัด ใช้แบบ แนวตั้งแนวนอนแต่ ใช้บันทึกหน้าจอมันจะเป็นอย่างนี้มันไม่ชัดนะครับ โอเคตอนนี้เสร็จ ถ้าเราจะเอาออกนะครับ เราเลื่อนมาตรงนี้ คุณภาพตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกได้360ก็เหมือนใน YouTube ครับมันไม่ชัดนะครับ HD 720 ตัวนี้ก็ชัดอยู่ครับ แต่ไม่เท่าไหร่ของผมจะเลือก QHD นะครับ140 ตัวนี้เลยนะครับ ชัดมากครับบอกไปเลยว่าชัดมากรายละเอียด กดลง YouTube ปุ๊บเวลาเราเปิดคลิปขึ้นนี่คุณภาพเด้งขึ้นอยู่400นะครับ 300-400 ขึ้นเลยบางทีก็ เน็ตใครแรงหน่อยก็700เลยนะครับ ที่ผมลงไปตลอด นี่ครับเวลาเราจะกดตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ มันก็จะดาวน์โหลดนะครับ ปื๊ดๆกดยกเลิกก่อน ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ อยากได้ คลิปที่มีคุณภาพสูงนะครับก็ ลองไปตั้งค่ามือถือ เหมือนกับผมนะครับเราจะได้คุณภาพคลิปที่ สูงและมีคุณภาพในอนาคตนะครับ คลิปของเรา คุณภาพมันอาจจะต่ำลงเราตั้งสูงไว้ก่อนนะครับ ถึงเวลาจะผ่านไงบ้างครับ การเอาคลิป วิดีโอให้มีคุณภาพ แบบง่ายๆนะครับแบบ ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้ เราจะได้คุณภาพ อีกหลายปีเลยนะครับคุณภาพ คลิปของเราก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เราจะลงแบบ ประสิทธิภาพไว้ ถ้ามีประโยชน์ก็ แชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย เป็นกำลังใจนะครับเล็กๆน้อยๆตอนนี้ก็ เสียงก็ไม่เท่าไหร่ครับยังกลับมาไม่เต็มร้อยแต่ ก็จะประมาณนี้แหละเวลาพูด โอเคครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับฝ่าวิกฤตไปด้วยกันนะครับ ถ้า โรคภัยไข้เจ็บหาย เศรษฐกิจกลับมาดีขึ้นเราคงได้ออกไป หากินข้างนอกนะครับ หากินอะไรข้างนอกก็ เหมือนคลิปที่ผมลงไว้ ล่าสุดนะครับไปหาหอยก็จะประมาณเนี้ย แต่ก่อนก็ไปลุยๆแบบนี้ครับไปตามทะเลไปตาม มันเป็นชายเลนนะครับเวลาน้ำลง ไปประมาณนี้แหละ แต่ตอนนี้นะครับโควิดมาไปไหนไม่ได้นะครับก็คลิปอยู่ในห้อง ครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ